ต้องระวังการที่ เจอ marketing มากเกินไปบางคนไม่ได้เก่งฮวงจุ้ยหรอกครับเก่ง marketing นะครับเราก็พูดตรงซะด้วยสินะครับก็เลย ทำคลิปดีกว่าให้ระวังอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของถนนพุ่งชน เรื่องของถนนพุ่งชนตัวอาคารเนี่ยอย่าเพิ่งกลัว อย่าเพิ่งกลัวเพราะว่าอะไรไปเจอเคสผู้ใหญ่ หลายๆท่านแล้วก็ลูกค้าหลายๆท่าน ถนนพุ่งชนไม่ว่าจะเป็นฝั่งเล้งหรือฝั่งโฮ่ไม่ว่าจะเป็นฝั่งเสือหรือมังกร ถ้าบ้านนั้นตั้งรับองศาถูกเปิดประตูถูกให้ ถนนพุ่งชนเข้าบ้านตำแหน่งนั้นเลยหรือหน้าร้านเลยหรือมีการชะลอพลังงานนิดหนึ่งแล้วค่อยเข้าไอ้แบบนี้รวยเร็ว นะครับมี case study หลายอย่างแต่ว่ามันเป็น พื้นที่ส่วนตัวของลูกค้าผมอ่ะ ท่านสังเกตไหมฮะผมไม่เคยถ่ายรูปลูกค้ามาโชว์ นะครับผมก็ไม่รู้ว่าคนอื่นเขากล้าโชว์ได้ยังไงนะครับมันเป็นเรื่องส่วนตัวก็ถนนพุ่งชนเนี่ยอย่าเพิ่งตกใจ อย่าเพิ่งตกใจอย่าเพิ่งเอากระดิ่งเอาเสือเอากระจกอะไรไปแขวนก่อนซึ่งมันอาจจะทำให้ มงคลก็ไม่เข้าถึงร้ายไม่เข้ากันร้ายได้มงคลก็ต้องกันได้ ดังนั้นมันก็ไม่เข้าโชคลาภก็ไม่มีนะครับตำแหน่งเปิดปิดอิมเอียงขอให้ถูกเท่านั้นเองนะครับ ก็ถนนพุ่งชนก็จบไป